สวัสดีครับ ผม bomzaghi4 นะครับ กิจกรรมใหม่ FIFA Online สี่ มาแล้วนะครับ มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่ว่าผมยังไม่มีเวลาเข้ามาเล่นเลยนะครับ วันนี้จัดไปครับวันเสาร์นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นแลกเหรียญสองเท่านะครับ เดี๋ยวเราจะเหมาหมดนี่เช่นเคยนะครับ นี่อ่ะเข้ามาหน้ากิจกรรมนี้เลยนะครับ อยู่ไหนโปรโมชั่นตรงนี้ เดี๋ยวจัดตรงนี้ก่อนเลยนะครับ แลกให้หมด อืม จัดไปเอาให้หมดนี่เลยฮะเหมือนเช่นเคยครับที่เรามีกิจกรรมสองเท่าเมื่อไหร่แล้วเหมาหมดอยู่แล้วครับอืมกิจกรรมก็มีรูปแบบรูปรูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองเหมือนเดิมนะเดี๋ยวขอดูก่อนว่ารางวัลก็เป็น ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับ จัดไปรางวัลผู้จัดการทีมรับให้หมดครับตรงนี้ เสร็จแล้ว อืมมันมีตรงนี้ฮะมันเอาตั๋วนะครับ เอาตั๋วครบเจ็ดใบ อ่าเลือกรางวัลก่อนอ่าจัดห้าดาวไปครับ รูปแบบที่หนึ่งรูปแบบที่สองฮะ ผมเล่นรูปแบบที่สองมาโดยตลอดนะขอเล่นรูปแบบที่สองนะสิบครั้งไปเลยทีละสิบเหมือนเดิมนะครับ เออแบบนี้แหละผมชอบไม่ต้องมีเอฟเฟกต์นะตรงนี้ก็จะมีลุ้น ICON กับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ด้วยนะจัดไป ฮึบอืม ตอนนี้ตั๋วยังไม่มาเลยครับสองรอบอ่ะตั๋วมาหนึ่งครับนี่รอลุ้นให้ถึงข้างบนครับเฮ้ยตั๋วมันยากจังวะนี่สี่ร้อย ฮึบอ่ะตั๋วได้อีกหนึ่งฮะต้องตั๋วได้เจ็ดนะครับได้ ICON แน่ๆนะฮะ ICON ห้าดาว ฮึบโอ้ยเหรียญผมมีเยอะเลยอะ เหรียญผมมีเยอะเลยผมขอหนึ่งร้อยครั้งเลยนะ หนึ่งร้อยครั้งก่อนเลยหนึ่งรอบนะฮะจัดสิ อึ๊บสองร้อยเหรียญได้สามตั๋วครับอือหือ เหลืออีกสองตั๋วได้ ICON แน่ๆนะครับ ต้องมาดิต้องมาดิอีกหนึ่งตั๋วฮะ ได้หกแล้วนะครับ เจ็ดเมื่อไหร่เราได้ ICON ฟรีแน่ๆนะครับเป็น ICON ICON ห้าดาว overall หนึ่งร้อยเก้าบวกนะครับ อึ๊บ มามา ใบสุดท้ายตัวใบสุดท้ายเออ สุดยอดได้แล้วครับหนึ่ง ICON หนึ่งใบห้าดาวนะครับ รับรางวัลก่อน อ่านี่จัดไป overall หนึ่งร้อยเก้านะครับเป็น ICON ห้าดาวเดี๋ยวเปิดกันเลยเราไม่ได้แค่ใบเดียวนะเราได้ทั้งหมดนี้เลยนะครับรับให้หมดเลย ปึ๊บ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  โอ้โหมันโหลดช้านี่นี่โอ้โห เพียบ แล้วก็เลือกรางวัลใหม่แน่นอนครับเลือกห้าดาวเหมือนเดิม ห้าดาวเช่นเคย จัดไปแล้วก็เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเหรียญจัดต่อจัดต่อ ผมตั้งใจจะเอา ICON สักสองใบนะไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เออ ICON ห้าดาวสักสองใบอ่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอืมได้ตัวหนึ่งตัวเดี๋ยวเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเติมเพิ่มนะเดี๋ยวเติมเติมเพิ่มนอกเหนือจากไอเหรียญสองเท่าเมื่อกี้นะ อ่ะไหนๆก็เติมเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขอดูรางวัลผู้จัดการก่อนเมื่อกี้เราได้ กี่เหรียญแล้วห้าร้อยนะห้าร้อยเหรียญนะครับเจ็ดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันได้ไอคอนตรงนี้ ICON กับ เอ็ม ซี อีกหนึ่งใบนะครับอือหือ ก็จะกลายเป็น หนึ่งหมื่น บาทใช่ไหมอ่ะ ตอนนี้เราห้าร้อยแล้วนะห้าร้อย เจ็ดร้อย หนึ่งพัน ยังไงดี อ่ะจัดไปครับ อีกอีกห้าร้อยเหรียญ อีกห้าร้อยเหรียญ เกือบ หนึ่งหมื่น บาทน่าจะ หนึ่งหมื่น บาทอะประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเพราะว่าเมื่อกี้เราได้คูณสองเหรียญด้วยนะแล้วนี่อีกอีก ห้าพัน บาทนะครับอีก ห้าพัน บาทนะเราก็ได้นี่เลยรับทั้งหมด นี่ ICON อีกหนึ่งใบนะครับคือ ICON กับยี่สิบเอ็ด ที วาย ICON ยี่สิบเอ็ด ที วาย มีสองใบนะเนี่ยมีสองใบนะไม่ใช่ ICON ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อกี้เราได้ ICON ห้าดาวไปแล้วหนึ่งใบนะครับ ICON ลุ้นเปิดก็จะประมาณสามใบเลยนะตอนนี้ผมอยากได้ใบที่สี่ ห้าดาวอีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวขอเปิดหนึ่งร้อยครั้งสองร้อยเหรียญไปเลยอีกหนึ่งรอบนะฮะไป อืมตัวอีกเอ้ย ได้ ICON เลยเว้ยเฮ้ย สวยโอ้โห ICON กี่ใบแล้วเนี่ย ICON กับยี่สิบเอ็ด ที วาย สามใบนะฮะรางวัลผู้จัดการสองอันนี้อีกหนึ่งนะครับเป็นสามแล้วแล้ว ICON ห้าดาวสี่ถ้าเกิดผมได้ ICON อีกใบหนึ่งก็จะเป็น ICON ห้าดาวก็เป็นลุ้น ICON ห้าใบนะฮะ ยังไงต้องเอาให้ได้อะเอาตั๋วให้ได้อีกสามนะครับ ขอตั๋วอีกสามครับตอนนี้ขอตั๋วอีกสาม เดี๋ยวขอเปิดร้อยเลยทีเดียวรู้เรื่อง นะสองร้อยเหรียญหนึ่งร้อยครั้งขอตั๋วอีกสามปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ มาดิอย่าโหลดช้าแบบนี้ใจคอไม่ดี เฮ้ย มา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  แหมรถไอติมมาหน้าบ้าน มาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าค้างดิเพื่อน เพื่อน มาแล้วตั๋วสองหืมขาดอีกใบเดียวครับทุกคน ขาดอีกใบเดียวตอนนี้ผมมีเหรียญเหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบหกนะ หนึ่งร้อยสามสิบหกบอกเลยวันนี้เปิด ICON รัวๆนะครับน่าจะประมาณห้าใบเป็นอย่างน้อยนะ อืม เหลืออีกหนึ่งตั๋ว กับหนึ่งร้อยสามสิบหกเหรียญนี่ได้แล้วครับอือ โอเคได้ได้เอ่อ ICON ห้าดาวสองใบนะครับ ICON ห้าดาวสองใบนะฮะแล้วก็ ICON กับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย อีกสามใบนะครับเดี๋ยวขอดูเงินก่อนนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อย เอ็ม นะ โอ้โห หนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยหกชิ้นหนึ่งร้อย เอ็ม หนึ่งร้อยหกชิ้น หนึ่งหมื่นหกร้อย เอ็ม อ่ะ สี่ร้อย เอ็ม หกชิ้น
A few moments later.
อ่ะ ตอนนี้ได้เงินมาทั้งหมด หนึ่งแสนเจ็ด หนึ่งเจ็ดสองหกสี่แปด นะครับ ได้ M มาทั้งหมด สามหมื่นหกพัน M นะครับ เฉพาะการเปิด บี พี เปิดตั๋วเงินเมื่อกี้นะฮะ ได้มา สามหมื่นหกพันสี่สิบแปด M นะครับผม ตัวเลขกลมๆนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดนักเตะกันครับ เป็นการ์ดที่แบบขอคัดเฉพาะการ์ด top top เลยนะครับ เพราะว่านี่ ICON อันนี้เช่าไม่เปิดครับ ICON เราได้มาถึง ห้า ใบนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเปิด ยี่สิบเอ็ด ที วาย แบบ top top เลยนะ นี่เรามาโฟกัสที่การ์ด ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับ อัน top top เลยนะ โอ้โห มีเยอะเลยว่ะ มีเยอะเลยอะ่ะ โอ้โห มีเป็นหลักร้อยเลยทุกคน เอาการ์ด เก้าสิบหก ก่อนครับ มี เก้าสิบสอง ชิ้นนะ อาจจะเปิดไม่หมดนะ เดี๋ยวขอดูดวงก่อนว่าจะเปิดได้ดีหรือเปล่านะครับ ขอเปิดทีละสิบ ไปเลย ประตู โอ้ย ฟานเดอร์ซา เอ็ม ซี ครับ อีกสิบชิ้น เอ็ม ซี อีกแล้วครับ มาเน่ โอ้ ทุกคนครับ โอ้โห ผมเปิดการ์ดที่แบบลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที วาย เนี่ยไม่ออกเลย ออกแต่แบบ เอ็ม ซี แอล เอช แล้วโอ้ต้องไปเคลียร์คลัง โอ้ย เหนื่อยฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอเน้นเปิดการ์ดที่มันลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที วาย ดีๆหน่อยนะครับ จะได้ไม่เสียเวลานะ นี่ อันนี้สองใบก่อนครับ การ์ดเก้าสิบหกนะ ลุ้นบวกสี่นะ บวกสี่ แล้วก็มีคลาสอื่นปนมาด้วยนะครับ เป็น multi-class นะครับ มาสองชิ้นครับ จัดไป เก้าสิบหก บวก ให้ออก ยี่สิบเอ็ด ที วาย เฮ้ย โครเอเชีย ซี เอ็ม ครับ โควาซิส เนี่ย การ์ดตรงเนี้ยมีเยอะเลยนะ แต่ผมเปิด เปิดไปเยอะแล้วแต่แบบ มันไม่ออก ยี่สิบเอ็ด ที วาย เลย เดี๋ยวขอเปิดในนี้ สิบ ชิ้นพอ ลุ้น เอ็ม ซี กับ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะ การ์ดเก้าสิบแปด ด้วยนะ ถ้าออก ยี่สิบเอ็ด ที วาย มานี่คือจะแบบแพงมากอะ เอ็ม ซี อีกแล้ว โอ้ย คาวานี่ เฮ้ย เอาไปทำ full แมนยูได้นะ เดี๋ยวไปตีบวกทำ full แมนยูดีกว่า ยี่สิบเอ็ด ที วาย นอมินีนะครับ คัด สามสิบ มีอยู่ชิ้นเดียวครับ อังกฤษ วาดี้ หนึ่งพันหกร้อย เอ็ม อ่ะ ได้ หนึ่งพัน เอ็ม ได้ตัว หนึ่งพัน เอ็ม มาหนึ่งตัว แต่เป็น นอมิเนต นะฮะ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะครับ นี่ เก้าสิบเจ็ด ครับ ลุ้นบวกห้า มัลติคลาสอีกแล้ว เฮ้ย ยี่สิบเอ็ด ที วาย ว่ะ นอมินีหรือเปล่า ลาป๊อก เป็นนอมินีบวกสามห้าร้อย ก็ยังดีอ่ะดีกว่า เอ็ม ซี อ่ะ มาถึงตรงนี้ผมยังไม่ได้ ยี่สิบเอ็ด ที วาย นะได้แต่ได้แต่ได้แต่ nominate นะเพราะฉะนั้นอันเนี้ย เนี่ยอันนี้ได้แน่ๆนะครับหนึ่งคนนะหนึ่งคนนะครับเพราะว่านี่เป็นการ์ด rare ได้ได้มาใบเดียวนะครับได้แน่ๆหนึ่งคนนะครับจะเป็นใครมาลุ้นกันครับตัวแรกของวันนี้ฮะยี่สิบเอ็ด ที วาย จัดมา เซนเตอร์แบ็กครับ ลามอส สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อย ทีนี้การ์ดที่ลุ้น ยี่สิบเอ็ด ที วาย กับ เอ็ม ซี เนี่ยผมผมเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมไปไล่เปิดทีหลังนะผมจะมาเปิด ICON แล้วกันนะครับคราวนี้คือตอนนี้เราได้ ยี่สิบเอ็ด ที วาย ไปตัวเดียวก็คือลามอสนะแล้วเดี๋ยวมาดูว่า เปิด ICON เนี่ยจะได้ ICON หรือเปล่าหรือว่าจะได้เป็น nominate นะหรืออันนี้เป็น ICON ล้วนๆนะครับต่อจากนี้ไปเราจะเปิด ICON รัวๆห้าใบนะฮะห้าใบนะครับเปิดตัวนี้ก่อนเลยครับ ICON กับ nominate นะฮะขอให้ออก ICON ครับ จัดมา ICON ลุ้นใบแรกวันนี้ครับไม่ได้ลุ้น ICON มานานแล้ว ฮึบโอ้โห nominate ครับแล้วประตูด้วย เบลเยียมกูตัว พันห้าร้อย เอ็ม อืม nominate ครับ ICON ใบแรกผ่านไปครับเรามีถึงห้าใบนะอย่าลืมนะครับ เดี๋ยว ICON ที่เป็นห้าดาว overall หนึ่งร้อยเก้าเนี่ยเปิดทีหลังนะครับ นี่เอานี้ก่อนเลยครับสองชิ้น อันนี้เป็น ICON กับยี่สิบเอ็ด ที วาย นะไม่ใช่ nominate นะเมื่อกี้เมื่อกี้ ICON กับ nominate นะอันนี้เป็น ICON กับยี่สิบเอ็ด ที วาย เลยนะครับคือถ้าเป็นยี่สิบเอ็ด ที วาย ก็ขอให้เป็นตัวแพงๆแล้วกันนะ ถ้าเป็น ICON ก็เป็นขอตัว top ๆแล้วกันนะ เฮ้ย ICON มาผิวสีอังกฤษ <coughs> ผิวสีอังกฤษเซนเตอร์แบ็ก โซแคมเบล เจ็ดพันห้าร้อย เอ็ม ได้อยู่นะโซแคมเบลผมก็เอาไปทำ full ICON อังกฤษเลยนะเออเอาไว้เล่นกับเพื่อนนะไม่ต้องคำนึงถึงค่า เอฟ พี นะผมจะทำ full ICON ไปเลยจัดไป ICON กองหลัง อ่ะ ICON ใบที่สองผ่านไปครับเหลืออีกหนึ่งชิ้นสำหรับ ICON กับยี่สิบเอ็ด ที วาย ชิ้นที่สาม <coughs> มา โอ้ยี่สิบเอ็ด ที วาย ว่ะใครวะ โปรตุเกส บูโน่ ฟ r นันเดสอืม สามพัน เอ็ม ราคาอาจจะไม่แพงมากแต่ก็เป็นตัวที่อยากได้เป็นตัวที่ชอบนะครับแล้วหน้าเหมือนแล้วด้วยนะครับ อ่ะสำเร็จ เหลือ ICON สองใบสุดท้ายครับ ICON สองใบสุดท้ายอันนี้เป็น ICON แน่ๆนะครับผม ICON ห้าดาวด้วยนะครับนี่ ICON ห้าดาวด้วย overall หนึ่งร้อยเก้า เคลียร์ครั้งก่อน เออผมมี ICON กับ พี ที อาร์ เหลือดองไว้หนึ่งใบนะขอเปิดใบนี้คั่นก่อนครับลุ้น ICON กับ พี ที อาร์ เก็บไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเปิดเลยเผื่อได้ ICON เก็บไปนานแล้วลืม โอ้ย วี ที อาร์ โถเอ้ย เบอร์สิบ สเปน โนริโต้ สิบเอ็ด เอ็ม จากที่ลุ้นไอคอนได้มา สิบเอ็ด เอ็ม โถ อ่ะ มาถึงไคลแม็กครับ ลุ้นไอคอน คือไอคอนได้แน่ๆนะครับ ระดับ ห้า ดาวด้วย โอ อ หนึ่งร้อยเก้า นะครับ ผมขอให้ตอเลสมาสักทีเถอะ มาสักทีเถอะนะครับ ใบแรกครับ จัดมา โอ อ หนึ่งร้อยเก้า ฮะ ต้องเป็นตัวดีๆ ผิวสี บาซิน โรเบโต คาร์ลอส โอ้โห มีแล้ว โธ่ หนึ่งหมื่นหกพัน เอ็ม ราคาดีนะฮะ แต่ว่าผมมีแล้วไง โอ หนึ่งร้อยสิบ ใบสุดท้ายครับ เหลืออีกหนึ่งชิ้น ไอคอน หนึ่งร้อยเก้า มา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  ใบสุดท้ายของวันนี้ เบอร์สี่ บาซิน แบ็คขวา โอ้โห มาทั้งแบ็คซ้ายแบ็คขวาเลย <laughs> คาร์ลอส อัลเบโต หนึ่งหมื่น เอ็ม อืม แต่ว่าไอคอนกองหลังผมยังไม่มีนะ เดี๋ยวจะทำ full team ไอคอนไปเล่นกับเพื่อนๆนะ แบบไม่จำกัดค่า เอ พี นะ สนุกสนุกนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมนักเตะที่อยากได้ก็ได้แต่ตัวตัวที่ราคาไม่ดีแต่เป็นตัวที่อยากได้อย่างบูโน่ ฟ r นันเดสนะครับผม แล้วก็ไอคอนเปิดมา ห้าหก ใบก็ไม่ได้ตัวที่อยากได้เลย แต่ราคาก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าเกิดเอาไปขายแต่ไม่ไม่ใช่ตัวที่เอาไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับผมเองนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ